โอเคครับก่อนที่จะเข้าเนื้อหาคลิปนะครับตอนนี้ก็ผมลงคลิปไปจำนวนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ยอดวิวของคลิปเนี่ยค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจเลยครับแต่ว่าผู้ติดตามเนี่ยอยู่ที่6คนเท่านั้นเองนะครับ ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ เผื่อวันหนึ่งผมฟลุกดังขึ้นมาเนี่ยเอาไปอวดเพื่อนได้นะแบบกดตั้งแต่ <laughs> สร้างช่องอะไรอย่างนี้โอเคครับเข้าเนื้อหาคลิปกันเลยครับ เอาละครับสวัสดีครับผมกูนะครับวันนี้ผมจะมาทำการเปรียบเทียบตัวละครนะครับสำหรับตัวตีกายภาพนะครับ ที่เป็น Hybrid นะครับว่า ตัวไหนเนี่ยมันดีกว่ากันนะครับตอนนี้ก็จะมีลูฟี่นะครับเทนเกนแล้วก็เอสคานอร์นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ จริงๆแล้วมีอ้าวเด้งขึ้นมาพอดี จริงๆตอนนี้ก็จะมีเบจิต้าอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่า ผมไปหาข้อมูลมาแล้วดูเหมือนเบจิต้าจะสู้ไอ้พวก3ตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับก็ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตัวไหนเนี่ยจะดีที่สุดนะฮะในบรรดา3ตัวนี้นั่นเองว่าตัวไหนควรหาด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็เก็บตังค์มาสักพักแล้วนะตอนนี้ wave ที่25แล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็วางไปครบที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ3ตัวนี้ โอเคอันดับแรกนะครับก็มาดูการใช้งานแบบปกติก่อนเลยนะที่แบบว่าไม่ได้มี unique หรือ buff ลุงนะครับก็จะมีเอสคานอร์นี้นะครับไป ใส่นิ้วนะครับเป็นเพิ่ม damage ลดระยะนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนลูฟี่นะครับก็จะมีแค่ superior 3นะครับไม่มีนิ้วไม่มีอะไรเลยนะครับก็ทุกตัวนะครับไม่ได้ใส่ relic นะครับ อันนี้ก็เทนเกนนะครับเป็น God Speed นั่นเองนะครับ โอเคก็ดูจากตาเปล่าตอนนี้ก็ลูฟี่ไม่ใช่สิเทนเกนนะครับจะตีแรงสุดนะครับ แล้วก็ดูจากวงเนี่ย2ตัวนี้จะเป็น Full AOE นะครับแล้วก็ ลูฟี่เนี่ยก็จะเป็นวง AOE แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับในหัวข้อแรกนะครับก็คือตัวพวกนี้มันเป็นตัว Hybrid ใช่ไหมครับก็เราจะมาดูกันนะครับว่าตัวพวกนี้เนี่ยใช้เงินเท่าไหร่นะครับจนกว่า ทุยไม่ใช่ ครับ จนกว่าไอ้ตัวพวกนี้เนี่ยจะตี Hybrid นะครับก็คือตัว เอสคานอร์เนี่ยจะวางที่ 2,000 นะครับแล้วก็ลูฟี่เนี่ย 1,700 นะครับแล้วก็เทนเกนเนี่ย 1,600 นะครับ ก็ส่วนของลูฟี่ก่อนเลยนะครับก็จะใช้เงิน 49,700 นะครับในการที่จะอัพให้ไปถึงขั้นที่ตี Hybrid นะครับหรือว่าตีแอร์นั่นเองนะครับ ส่วนตัวต่อมานะครับเป็นเอสคานอร์นะครับก็คือจะใช้เงิน 47,500 นะครับในการอัพไปตี Hybrid นะครับ แล้วก็ของเทนเกนเนี่ย ก็อยู่ที่ 55,700 นะครับก็ถือว่า เรื่องนี้นะครับเอสคานอร์ชนะไปนะเพราะว่า ใช้น้อยสุดนะครับก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับเพราะว่า ตัวที่ใช้เงินอัพเยอะสุดเนี่ยก็จะเป็นเอสคานอร์นะครับที่ 100,000 นะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นลูฟี่นะครับ7เอ้ยไม่ใช่รองลงมาก็จะเป็นเทนเกนนะครับ 92,000 นะครับ700นะ ลืมตกเศษไปนิดนึงแล้วก็ลูฟี่นะครับถูกสุดเลยก็คือ 71,700 นั่นเองนะครับ ถือว่าดีอยู่นะโอเคนะครับในส่วนต่อมานะครับก็คือแต่ละตัวเนี่ยวางได้เท่าไหร่นะครับ ก็คือเอสคานอร์เนี่ยก็จะวางได้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ส่วนของลูฟี่เนี่ยก็จะวางได้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเทนเกนนะครับ ก็จะวางได้ทั้งหมด 3 ตัวนั่นเองนะครับ แบบนี้ โอเค ก็ในส่วนของเทนเกนกับเอสคานอร์เนี่ยก็จะตีเป็น Full AOE แบบนี้นะครับ นี่ของเอสคานอร์ก็จะกว้างกว่านะครับของเทนเกนก็แบบนี้ ส่วนของลูฟี่นะครับก็จะเป็นวง AOE แบบนี้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ Full AOE เหมือนกับ2ตัวเมื่อกี้เนาะแต่ว่าได้เยอะกว่านะครับ โอเคครับในหัวข้อต่อมาแล้วอุ้ยยากบังโอเคแล้วหัวข้อต่อมานะครับก็คือระยะเวลาในการโจมตีนะครับก็คือของอุซุยเนี่ยก็จะเป็น 8.9 นะครับ อันนี้มี God Speed เนาะถ้าไม่มี God Speed เนี่ยก็อยู่ที่ 12 นะครับ12 วินะครับ ส่วนของลูฟี่เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็น Stat S นะครับ แล้วก็ตี 6.4 นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็คือถ้าไม่มี Stat S นะครับ ก็จะตี 6.5 ส่วนของ เอสคานอร์ นะครับ ตอนนี้ก็Stat ตอนนี้เป็นมัน A นะครับอัน A ลบเนาะก็คือตี 6.1 นะครับ อัพเต็มแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็น stat ธรรมดาเนี่ยก็คือไม่ใช่ A นะครับ ก็จะเป็น 6.5 นะครับ ก็จะช้ากว่านี้นิดนึง <laughs> ช้ากว่านี้นิดนึงนะครับ ก็เรื่องนี้ก็ถือว่าเอสคานอร์ก็ยังตีเร็วกว่าอยู่ดีนะครับ ถึงแม้ damage เนี่ยจะน้อยที่สุดในบรรดา 3 ตัวนี้นะครับ ในแบบตี1ฮิตเนาะแต่ว่าคือตีเร็วสุดเลยนะครับโอเคในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นวงการโจมตีครับแน่นอนเห็นจากตาเปล่าดูก็รู้นะครับเอสคานอร์เนี่ยกว้างที่สุดแล้วนะครับรองลงมาก็จะเป็นลูฟี่นะครับเพราะแล้วก็เทนเกนนะ26 เองนะครับ ถึงแม้เทนเกนจะเป็น Full AOE นะครับ แต่ว่าก็ตีแค่ 26 นะครับ ส่วนลูฟี่เนี่ยไม่ได้ Full AOE แต่ว่าตี 36 เนาะเอ้ย38 นะครับแน่นอนว่าเอสคานอร์ก็ชนะไปนะครับ เรื่องนี้ โอเคครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ ในการเปรียบเทียบ 3 ตัวนี้ก็คือฮิตในการโจมตีนะครับ แน่นอนว่าไงเทนเกนก็ชนะนะครับ เพราะว่าตีตั้ง 5 ฮิตเลยนะครับสำหรับการอัพขั้นสุดท้ายของเทนเกนนะขั้นตี Hybrid นะครับ ตี 5 ฮิตเลยนะ แต่ว่าตีช้านะครับ ส่วนลูฟี่เอสคานอร์เนี่ยตีคนละ 1 ฮิตเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าซึ่งของลูฟี่เนี่ยก็โอเคนะครับ พอเอ้ยไม่ใช่ ของเอสคานอร์เนี่ยก็พอโอเคนะครับ เพราะว่าเป็น Full AOE เนาะถึงจะตี 1 ฮิต แต่ว่าก็ตีค่อนข้างกว้างแล้วก็ตีเยอะด้วยนะครับ ตีเร็วด้วย ส่วนของลูฟี่เนี่ยเป็นวง AOE แบบนี้เนาะก็จะมีข้อเสียเปรียบหน่อยนะครับ โอเคครับมาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับก็คือการใช้งานครับของแต่ละตัวนะครับก็คือช่วงสรุปนั่นแหละนะครับ ผมให้ป่าเอสคานอร์ชนะไปนะครับ เพราะว่าการใช้งานของเขาเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ แบบวางมุมไหนก็ค่อนข้างเล่นได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเขาตีค่อนข้างกว้างนะและเป็น Full AOE ด้วยนะครับ ส่วนของเทนเกนเนี่ยค่อนข้างจำกัดระยะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกมุมวางดีๆเนาะอ้าวแพ้แล้ว โอเคไม่เป็นไร ในส่วนของเทนเกนเนี่ยวงค่อนข้างสั้นนะครับ แล้วก็ตีช้าด้วยนะครับ ค่อนข้างแบบจำกัดระยะเนาะแบบว่า ถ้าแบบป่าเนี่ยเอาไปเล่นแบบตรงนี้ก็ได้นะครับ เอามาไว้ตรงนี้ก็ได้นะ คุมค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะส่วนของลูฟี่นะครับ ก็ให้เป็นอันดับ2ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่า damage แรงนะครับ แล้วก็วางก็ค่อนข้างวางได้หลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า damage เพราะว่าระยะนี้ก็ 38 เลยนะครับ แถมตี 6 วิกว่าเองนะครับ ส่วนเทนเกนตีช้านะครับ ก็แน่นอนว่าป่าชนะไปนะครับ อันดับ 2 ก็เป็นลูฟี่นะครับ และอันดับ 3 เป็นเทนเกนนะครับ ถึงแม้เทนเกนมันจะตี 5 ฮิตก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเอา 202,000 เนี่ยมาหาร 5 นะครับ มันก็ ฮิตแล้วแค่ 20,000 แบบฮิตมันหนึ่งมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าสมมติมีตัวเกาะมาอย่างเงี้ยมันก็ตีเกาะหายก็จริงครับ แต่ว่า damage เข้าก็ไม่ค่อยได้แรงเลยฮะขนาดเท่าตัวพวกนี้นะครับ ก็แบบ พวบเดียวแรงเลยอะไรเงี้ยครับสำหรับพวกตัวเลือดเหลืองกับตัวเกาะอะไรอย่างงี้เนาะ โอเคครับก็แน่นอนว่าป๋าควรหาอยู่นะครับ รองลงมาก็เป็นลูฟี่นะครับ ตัวนี้ก็ beta นะครับ ผมบอกเลยว่าเก่งแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นเทนเกนนะครับ ก็หาได้นะครับ เอาไว้ใช้แบบด่านพวกเกาะเยอะๆ อย่างพวกด่านฮีโร่นะครับ อะไรอย่างงี้เนาะ ส่วนที่เหลือก็ แล้วแต่นะครับสถานการณ์เนาะ <laughs> ว่าจะใช้ตอนไหนนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ